เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมผู้หญิงบางคนเนี่ยถึง move on ไม่ได้ครับ มันเป็นเพราะว่าเขากำลังรออยู่ครับ บางคนเนี่ยรอว่าเฮ้ยคนรักเนี่ยจะกลับมาไหม หรือบางคนรอว่าเขาจะพัฒนาปรับปรุงตัวแล้วจูนกันติดไหมแล้วคบกันต่อได้ไหมนะครับ ซึ่งผมถามคุณจริงๆนะว่าคุณรอมานานเท่าไหร่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณรอมานานเนี่ยมันจะดีกว่าไหมนะครับที่คุณไม่ต้องรอแล้วแล้วเปลี่ยนตัวเองนะครับ ปรับเปลี่ยนดีกว่าว่าคุณให้โอกาสตัวเองได้เจอคนใหม่ๆ หรือเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่นะครับ ซึ่งวิธีที่จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะครับก็อย่างเช่นการรักตัวเอง การดูแลตัวเองให้สวยขึ้นนะครับ ไปหา passion หางานอดิเรกหรือหาอะไรที่คุณชอบทำเนี่ยนะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็อยู่คนเดียวได้นี่ฉันก็อยู่กับตัวเองได้นี่ แล้วเมื่อคุณเนี่ยมีพลังตรงนี้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องรอใครแล้วนะครับ แล้วคุณเนี่ยก็จะดึงดูดคนใหม่ๆเข้ามาด้วย เมื่อคุณสวยขึ้นมี energy มีพลังงานแบบอุ้ยกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นนะฮะนึกออกไหมฮะเผลอๆเนี่ยคนเก่าเนี่ยเขาอาจจะกลับมาสนใจคุณด้วยซ้ำนะฮะแล้วคุณก็เป็นผู้เลือกแล้วว่าจะคบต่อหรือจะไม่เอาปล่อยผ่านหาคนใหม่ดีกว่านะครับนั่นแหละฮะมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องรออีกต่อไปนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องครูวู้ดดี้จิตวิทยาความรักไว้นะครับเพราะว่าความรู้ดีๆเนี่ยกำลังจะตามมาอีกเพียบนะครับและถ้าใครอยากปรึกษาเรื่องความรักทักหาครูวู้ดดี้ที่ Line @kruwoodyได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ